มาหากิน coffee ฟรีพี่น้องค่ะ เอ้ย แม่นบ่ละเข้าบ่ได้กินยังหิวอยู่อะ ของฟรีของฟรี ป้าพักกินอะไร
Chocolate.
Choco milk
Chocolate.
อือหือ กาแฟอย่างเข้มข้นเลยนะคะฝรั่งนี้กิน choco milk คนชอบหวานต้องใส่น้ำตาลด้วยนะคะ กาแฟฟรีค่ะ เดินตามสามีชิวๆกินกาแฟฟรี
I can do it on
อยู่ได้เราได้กาแฟแล้วนะคะ เอ้าแยกกันไปทางนู้นอีกแล้ว <laughs> ผัวหายไปคนละซอยพี่น้องค่ะ